กลับมาที่บ้านเราครับสภามวยโลกได้เตรียมจัดประชุมใหญ่ที่ประเทศไทยในปีนี้ส่วนศึกเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นเตรียมกลับมาแข่งภายใต้ชื่อใหม่ครับ พลตรีธนพลภักดีภูมิประธานสภามวยโลกมวยไทยและประธานสภามวยแห่งเอเชียแถลงข่าวการจัดงานมวยไทยสู่มวยโลกหรือ WBC Convention ครั้งที่ หกสิบสาม และ WBC มวยไทย Convention ครั้งที่หนึ่ง รวมทั้งการแข่งขันมวยชิงแชมป์โลกในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park และบริเวณอุทยานเบญจสิริคาดว่าครับจะมีผู้มาร่วมงานจากทั่วโลกมากกว่า สองพัน คน โดยความพิเศษของงานครั้งนี้ครับจะเป็นการประชุมกีฬามวยนานาชาติครั้งแรกในโลกที่มีทั้งมวยไทยและมวยสากลรวมอยู่ในงานเดียวกันโดยการแข่งขันมวยครับจัดชิงชัย สอง วันวันละ หก คู่โดยวันที่ สอง ธันวาคมจัดบริเวณอุทยานเบญจสิริใช้กติกามวยไทยซึ่งคู่เอกครับเป็นการชิงแชมป์โลก WBC มวยไทยรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ระหว่างชายล่าผอหลักบุญนักชกชาวไทยกับจอร์จแมคคาล็อกจากออสเตรเลียส่วนมวยวันที่ สี่ ธันวาคมครับจะจัดภายในโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park เป็นกติกามวยสากลคู่เอกเป็นการชิงแชมป์โลก WBC รุ่นไลฟ์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ระหว่างน็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ของไทยกับคาร์ลอส คานิซาเรสแชมป์โลกจากเวเนซุเอลาครับ